สวัสดีค่ะ วันนี้ยายบุญก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต เช่นเคยนะคะ ในเรื่องของธรรมชาติ ความสุขความทุกข์ นะว่าทำอย่างไรเราจึงจะพ้นทุกข์ทำอย่างไรเราจึงจะพบกับความสุขที่แท้จริง วันนี้ยายบุญจะพูด ในเรื่อง ฝึกสติ ฝึกการรู้ตัว ฝึกการรู้ตัว เพราะอะไร เพราะเรารู้ตัวไปตามกิเลส เราไม่รู้ตัว เพื่อที่จะ รู้กิเลส รู้ทันกิเลส รู้ทันความรู้สึกนึกคิด นะคะ ทีนี้ในการที่เราจะฝึกนั้น เราก็ต้อง หนึ่งละต้องฝึกทั้งภาคปฏิบัติจริง คือสู้กับสถานการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เราดำเนินชีวิต ในสถานการณ์จริง นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือฝึกเพื่อที่จะให้รู้วิธีการ อย่างเช่น ก่อนจะนอน เราก็ฝึก นะก่อนจะนอนเราก็ฝึกอะไร ฝึกดูความรู้สึกนึกคิด ฝึกรู้กาย ฝึกที่ฐานกาย เพราะมันมีรูปมีร่าง เป็นความจริง เป็นปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเราไปหลงความรู้สึกนึกคิดน่ะ บางทีมันก็ไม่ใช่ปัจจุบันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องปัจจุบัน ถ้าจะนอนแทนที่จะนอนมันก็เอาไปเรื่องแต่เมื่อวานนี้มาคิด หรือคิดพรุ่งนี้ นะ มันก็ไม่เป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการฝึกก็ต้องฝึกที่ร่างกาย ฐานกายก่อน รู้กายก่อน ตามที่ยายเคยบอกในคลิปก่อนๆว่าเราก็สามารถกำหนดได้ว่าเรา จะดูตรงไหนของร่างกาย เมื่อดูไปดูไปดูไป มันไหลไปคิด นี่ มันไหลไปคิด ถ้าเราตั้งใจจะดูมันน่ะ มันจะหายไป เพราะว่าสติเราไม่ทัน สติเรายังไม่เข้มแข็ง นะ สติเราไม่เข้มแข็ง เราก็เลยตามรู้เนื้อหาของความคิดไม่ได้ ถ้าเราจะตั้งใจดูมัน แต่ถ้าจะให้เราคิดวางแผนจะทำงานนั่นจะทำงานนี่น่ะ เราคิดได้ เราคิดได้ เรารู้ว่าเราคิดแล้วเราก็จำได้ด้วยว่าเราคิดอะไร เราวางแผนจะทำพรุ่งนี้นะ เราก็รู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะตั้งใจดูมันทีนี้ ถ้าเราสติไม่ไว เราจะไม่รู้เลย มันจะหายไป ซึ่งยายเคยเป็น เมื่อก่อนยายเคยฟังเทศน์ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าให้ดู จิต ให้ดูจิต พอยายจะตั้งใจดูมัน ขณะที่ทำงานอยู่ จิตผุดขึ้นยายจะดูมัน มันหายไป เอ้ามันหายไปไหนล่ะ นะ ยายก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่จริต คงไม่ใช่จริตยายแท้จริงแล้วต่อมาถึงรู้ว่าไอ้ตัวเองที่ดูไม่ได้น่ะคือตัวเองยังไม่มีสติเข้มแข็ง ยังไม่ไวยังไม่ทันยังไม่ปล่อยยังยึดยังติดอยู่กับตัวมันอยู่ถ้าเราจะรู้เราต้องห่างออกมา ห่างออกมารู้ทั้งหมด ต้องรู้ตัวทั่วพร้อม เราต้องรู้ทันในขณะที่เรารู้ตัวทั่วพร้อมทั้งหมด จึงจะเห็นความรู้สึกนึกคิดได้นะคะ เพราะว่าการรู้ของเราเนี่ย การฝึกครั้งแรกของเราเนี่ยเราจะรู้เป็นจุดเป็นจุดไป อย่างเช่นรู้ลมเราก็จะรู้จุดที่ลมที่จมูก เราจะไม่สามารถรู้ทั้งตัวได้เลย เราจะไม่สามารถรู้ทั้งตัวได้เลยนะคะ ฝึกไปฝึกไปฝึกไป ฝึกจนชินเมื่อเราชินว่าอ๋อ รู้เป็นแบบนี้ รู้เป็นแบบนี้มันถึงจะรู้ห่างๆได้นะซึ่งถ้าเราฝึกในครั้งแรกนี่เราก็จะรู้สึก ถ้าเราจ้องเกินไปก็จะทำให้เราปวดหัวปวดศีรษะหนัก ได้เพราะนั้นการดูของเราต้องรู้แบบสบายๆรู้ห่างๆรู้ห่างๆรู้กว้างๆรู้ห่างๆรู้กว้างๆรู้ไกลๆรู้เหมือนแอบดูประมาณนั้นนะคะ ถ้ามันไหลไปก็ดี ได้ประโยชน์ ถ้ามันกลับมาเร็วก็ดีได้ประโยชน์ นะคะ เพราะอะไร ถ้าเราไหลไปไหลไปเราก็ จะสังเกตว่าสิ่งที่เราคิดมันคิดอะไรบ้าง เราก็ฝึกดูอย่างนี้แหละค่ะดูไปเรื่อยๆตอนกลางวัน เราก็ฝึกดูด้วยนะคะทีนี้ เราดูขณะที่เราทำงานเคลื่อนไหวร่างกายเราก็ดูไปด้วย เห็นความคิดเราก็เห็นไป ถึงตอนเย็นมาเราก็มาสรุปว่าวันนี้เราคิดอะไรบ้างเราไหลอะไรบ้าง เรารู้อะไรบ้างซึ่งถ้าเราฝึกดูฝึกรู้บ่อยๆเราจะเห็นหนึ่งละความไม่เที่ยงของการคิด นะคะ ความไม่เที่ยงแปลว่าอะไรอย่างเช่นมันคิดไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะหลายเรื่องหลายราว มันไม่ได้คิดเฉพาะเรื่องที่เราอยากจะให้มันคิด บางที โอ๊ยไม่รู้เรื่องอะไรล่ะ นะบางคนก็สรุปได้ว่าโอ้มันไม่เที่ยงจริงๆมันคิดไปตามธรรมชาติของมันบางเรื่องเราไม่อยากคิดมันก็คิด เราไม่ได้ห้ามเราไม่ได้สั่งประมาณนี้นะคะ อีกอย่างเราก็จะเห็นความ แล้วจะเบื่อหน่ายนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราคิดแล้วตอนเย็นเราคิดนั่นคิดนี่คิดนั่นคิดนี่เราวางแผนนั่นนี่พอเหตุการณ์จริงมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราวางแผน เราก็จะรู้ตัวนะบางคนก็จะรู้ตัวนะยายก็จะรู้ตัวว่าเอ้า คิดอีกเรื่องหนึ่งเวลาทำจริงแล้วมันเป็นอย่างอื่น มันทำอย่างอื่นมันไม่ได้เหมือนคิดไว้นี่นา ยายก็จะโอ้ คิดเสียเวลาเหนื่อยที่จะคิด นะคิดตั้งนมตั้งนานคิดทั้งวันทั้งคืนคิดจนดึกจนดื่น แต่พอจะทำมันไม่ได้ทำเหมือนที่ตัวเองคิดก็เลยรู้ได้ว่าโอ้ เสียเวลาเสียคิดเฉยๆแต่ไม่ได้ใช้นะคะคิดเฉยๆแต่ไม่ได้ใช้มันก็เลยเหนื่อยที่จะคิดมันก็เบื่อ นะ มันก็จะรู้ความไม่เที่ยง รู้ว่าคิดแล้ว สมมติคิดว่าจะไปเจอคนนี้จะพูดอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้ทำเหมือนที่เราคิด นะคะมันไม่เที่ยงเขาไม่ได้คิดเหมือนที่เราวางแผนไว้เขาไม่ได้เป็นไปตามเกมที่เราวางไว้ เขาไม่ได้รู้เหมือนที่เรารู้เขาไม่ได้คิดเหมือนที่เราคิดมันจึงได้คำตอบว่าโอ้ คนนี้รู้ได้เฉพาะตนจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดนะมันเป็นแค่ความคิดของเรามันไม่ได้คิดเหมือนคนอื่น ซึ่งมันก็มีคำตอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันผุดขึ้นมา ที่สำคัญคือเพื่ออะไรเพื่อเราจะให้ตัวจำของเราเนี่ย ได้รู้สิ่งใหม่ ได้รู้สิ่งใหม่ ให้ได้ข้อสรุปว่า ความคิดนี่ มันหลอกเราให้เราเป็นทุกข์ มันเอาข้อมูลจำเดิม มาหลอกเราให้เราเป็นทุกข์ ตัวนั้นน่ะมันไม่เป็นกลางมันเป็นกิเลส เมื่อเราได้ข้อสรุปแล้วขันธ์ของเราก็ทำงานเหมือนเดิมก็คือปกป้องคุ้มครองเรา เวลาอะไรที่มันจะเป็นความคิดที่มันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยมันจะรู้ทัน มันจะรู้ทันเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ได้รู้ทันแบบตามกิเลสมันจะกลับหลังให้กิเลสแล้วทีนี้ อะไรความคิดที่มันจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เนี่ยมันจะรู้ทันที มันจะรู้ทันทีมันจะหยุดตั้งแต่คิดแล้ว ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจหยุดมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ มันไม่ได้แบกความจำเอาไว้ให้คิดเลย นะ มันไม่คิดเอาสมัยก่อนนี่ถ้าไม่รู้นะคะ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้าไม่รู้นี่มันจะคิดต่อเลยนะคะว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ คิดตามประสบการณ์ แต่เมื่อเรารู้ความจริงแล้ว รู้ว่าความคิดไม่สามารถที่จะให้คำตอบที่ถูกต้องได้ นอกจากหลอกตัวเองเท่านั้น มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง มันเป็นเพียงการหลอกตัวเอง การตั้งสมมุติฐาน การเดา มันเป็นการคาดเดา ให้ตัวเองเป็นทุกข์เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ยายก็ขอจบการพูดเพียงแค่นี้ ก่อนจากกันอย่าลืม ยิ้มแย้ม ยกมือไหว้ กล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณขอโทษ ไม่เป็นไรให้คุ้นชิน แล้วรอบๆตัวเราจะเต็มไปด้วยมิตรไมตรีต่อกัน เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่าน จงดำเนินชีวิตไปในแต่ละวัน ด้วยการระลึกรู้ที่ร่างกายและจิตใจของเรา เพื่อให้รู้ความจริง เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจน ได้ข้อสรุปที่เป็นความจริง เพื่อให้เราไกลจากกิเลส ไม่ไหลตามกิเลสนะคะ ให้เราไกลกิเลส ให้เราพ้นทุกข์ได้ พบกับความสุขที่แท้จริง ปกติ อิสระ สงบ และเป็นกลางทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ